ภาพมุมสูงบ่
มีอะไรจะสั่งเสีย
โอ้ยยังยับ
ไม่เป็นไรเมียไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะ พี่เบิร์ดทำอะไร อ๋อโบกรถ งอ เออ
สีใหม่โซ่ใหม่แก๊ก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 เลยอ่ะ
เสียงมันขัดสีเนาะ
ไฟมันกินได้อยู่ โอ้ มึง
หลอดได้จะขาดข้างหนึ่ง
นับ เขาบอกเข้าไปข้างในนู่นหรอ
ไม่เอาเข้าไม่ได้หรอก
กูเอาเดินเข้าไม่ได้หรอกซอย
นี่จะขอแกจอดตรงนี้แหละ ข้างบ้าน
เอาจอดนี่เลย มันเอาเข้าไม่ได้แล้วซอยโกดัง
นั่นแหละ เพราะว่า รถถ้ารถขนมันเบี่ยงไปไม่ได้ไงมันชนกำแพงบ้านเขาแน่นอนเลยเพราะซอยมันแคบ
ขนาด JCM ขนร้อยตัวร้อยเข้าไปยังเข้ายากอ่ะ
นั่นแหละหักแล้วหักอีกโยกแล้วโยกอีก
เอาแล้วตรงนี้ที่ใคร
ที่ป่ายางนี่แหละ
ไปยัง
แต่พ่อคนประโคนชัยอ่ะ พ่อแกขอเขานะขอจอดตรงนี้
เข้าตรงนี้ได้พอดีเลยมาง่ายๆมาก็ลงตรงนี้แล้วก็ถอยเข้าตรงนี้
นั่นแหละ พอดีเลย นั่นแหละ
ระวังแต่สายไฟแค่นั้น
ช่องว่างพอดี
ดีแล้วจริงๆง่ายๆไม่ต้องลากเข้าไปข้างใน เข้ายาก
เขาไปกลับรถอยู่ไหนอ่ะเทเลอร์
ไม่รู้อ่ะ จำได้ในซอยแคบๆลากแบบยาวๆ
<laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวจอดทำพิธีไหว้รถไหว้แม่ย่านางก่อนครับ
ย้ายไปลงงาน
ไหว้เสร็จก็ย้ายลงงานเลย โอ้ มวยแต่ถ่ายคลิป แม็กซ์จวด ก็มืดตึ๊บเลยอ่ะ นี่ครับก็ถึงบ้านแล้วครับ มันเด้อ เจ้ายักษ์เขียว หรือว่าน้องนำโชคครับนี่ตั้งชื่อให้แล้ว เป็นน้องนำโชค
เอาคุณภาษาในการทำนี่ เนี่ยสิ่งนี้มีกี่จุดครับนี่ แย่แล้ว มันหายอย่าง เตือน ฮะเตือนหายอย่าง
มันเตือนอะไร
ไม่กล้าขึ้นลงเลยฮะ
ฮะ มันเตือนอะไร
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยโทรถามพี่อาร์ต
จอดแล้วไปสวยตูดสวย น้องนางฟ้า
จัดการหน่อย ลองดูหน่อยสับคนหน่อย
<laughs> สับ control หน่อย สตินเช็คระบบแล้วครับเช็คความเรียบร้อยก่อน นี่ก็ได้ เสียตินครับเป็นคนเอาลงให้
เดี๋ยวให้ ขยาย
เอาพิตะจัดการหน่อยสิ
อันนี้มันล็อกไม่อยู่
โอ้ยสบายแบบไหนที่หนู
ซูเปอร์มัก
ฮะ ไล่ตอบพวกค้างนะ
หรือว่านี่มัน
ไหนแกว่ามันเตือนอะไร
ไม่รู้แล้ว
ต้องเปิดกระจกเอา
เป็นไรมันไม่ล็อกเนี่ย ฮะ
อะไรกันมากับพักไฟไหม ฮะ
แน่ขัดให้เลยครับ โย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 
ล้างมาไหม
ฮะ
ล้างไหม
ล้าง
ได้ดีอยู่ เนาะ เต็มแบตใหม่หมด เอ๊ะพอแล้ว
เฮ้ยปิดไฟเดี๋ยวไหม
<laughs> ปิดไว้
ไอ้เราจะได้
ทำไมเลิกล่ะ
นู่นอยู่หลังวิโก้ ก็ไม่มีใครไปเอาก็ทอยวิโก้ไปเลยวะ
ว่าปากเป็นขนาดเราบอก
เติมนะ ลองมึง
ยี่บักเอ
รั่ววะ มาครับ มาจัดให้หน่อย ดูทางขับลงได้เลย ลากแบบ ยาว
เป็นไงไปเอี่ยว
จัดเลย
เอาไปเยอะว่าไง
ดอกปีออกเลยอ่ะ
โอ้ มันต้องเปิดแจเหรอ
ขึ้นได้ไหม JM ขึ้นเราขึ้นได้ไหม JM อ่ะ หักครึ่งเลยบ่ <laughs> กลัวบ่
ไปไหนอ่ะ
ไอ้นั้นมันรั่วอะไรวะ
ยังไม่รู้ดิ ก็บอกรั่ว เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อไป5ตักเต็มดำ ติดงานโตไปพอได้อ๋อครับผมวันหลังก็ แวะมาเยี่ยมเยียน ทีมงานได้ครับผม
นี่ก็ กินเลี้ยงกันครับ ญาติพี่น้องเราทั้งนั้นเลยครับ มาร่วมยินดีครับ
เจ้า
นี่ก็มันหมานครับมาถึงบ้านแล้วครับอยู่กับทีมงานเสียซุนทุนเยอะก็ มันหมานครับพี่น้อง
เข้าสู่ สำนักงานเสียซุนแล้วนะครับตอนนี้
เป็นไงหัวหน้า สุดเลยเนาะ
ของผมสุดสุดครับ
สุดทุกคันใช่ไหม
อ้าว ใครโทรมา เบอร์ไง
ไม่รู้อะ
ที่เขียนข้างหลังเป็นเลยนี่
ไม่ใช่
ไอ้นั่นมาใส่
เอาไปไหน
ไปให้ไปด้วยจานมือ
มอไซค์อยู่นู้น อยู่ไอ้หลังอะตรงที่พี่โจ้จอดอะ นี่ครับก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมครับ แบบนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไปชมอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวการทำงานเดี๋ยวเราถ่ายให้ชมแน่นอนครับนี่ มาถึงบ้านแล้ว
สี่ตักเต็มเลยครับผมสี่ตักครับแต่ ซีรีส์5ไม่จวดน่าจะโดน5ตักคนเดียวครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็
กระบะแข่งกับเพื่อนนะ
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนี่อยู่กับสายมึน ถูกใจเขาแล้วครับงานนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ จะไปลงคลิปก่อน
ทำงานกูเยอะ